เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมหรือซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ เป็นนิสสันนะครับ nissan sunny รถเดิมๆโรงงานนะครับ เดิมยันแม็กเลยแม็กแท้ของนิสสัน เครื่องเกียร์ดีเล่มครบช่วงล่างแน่นไม่มีดังนะครับ เครื่องดีความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลได้สบายไม่มีปัญหา ซื้อไปใช้ได้เลย ราคามอไซค์ครับ สามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเอง สามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับ บอดี้เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนัก พร้อมใช้นะครับ ราคาถูกๆ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเอาไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถ สวยๆ ถูกๆ ให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ยางอะไหล่มีให้ครับ ตัวอ่างก็เดิมๆ ไม่มีรอยยับ ไม่มีชนหนัก เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะหนัง แอร์หนาวเลยนะครับ แอร์หนาวเลย ขับใช้งานได้ปกติดีครับ พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย เครื่องฝาแดงครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี คันหน้าเดิมบาง ไม่มีรอยชนหนัก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ